เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
7:12 น.รัฐมนตรีสุชาติปลื้มคนชมเยียวยามาตรา 33 ชี้เราชนะกับเรารักการเกิดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจล้านล้านบาทดัน GDP ไตรมาส 2 ย้ำพร้อมตอบซักฟอก 7:25 น.ศึกษาธิการเร่งตรวจสอบโรงเรียนเอกชนเก็บค่าเทอมแพงคุณหญิงกัลยาชมครูนักเรียนผู้ปกครองร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดในการเปิดเรียน 7:34 น.ชุดหนุมานกองปราบบุกรวบเสี่ยโป้คาบ้านพักย่านบางหว้าคดีพนันออนไลน์ผงะพบต่างด้าวกว่า 10 คนผบ.ตร.จ.แถลงเอง 10:30 น.ล่าสุด 7:57 น.กรมอุตุนิยมวิทยาเผยภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกและกรุงเทพมหานครอากาศเย็นลง 1-2 องศาส่วนภาคใต้มีฝน10%
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup